รวมกันออกแบบพังน้ำในบริเวณโซนนี้นะครับที่มันมีสายน้ำรวมกันมีสายน้ำรวมกันเพราะว่า ปัญหาคือบางคนขุด ลองบางคนท่มทำบ้านบางทีก็ทำถนนแต่ไม่ได้คำนึงถึงเส้นทางน้ำไหลโดยเฉพาะพื้นที่สร้างตำบล พื้นที่น้ำมอบุญ น้ำมันเป็นผอง ใช่ไหมพอก้นตกลงมาจากข้างบนเนี่ยน้ำมันลงผอง ของผมเนี้ย มันไม่มีคลองใหญ่เหมือนคลอง ชาวดไม่มีคลองใหญ่เหมือนคลองไอ้ยันชัดเหมือนคลอง มากบนะครับเวลาก่อสร้างเวลาทำไรก็เลยทำให้อาจจะกว้างทางน้ำเพราะฉะนั้นเบื้องต้นการ ออกแบบพังน้ำรวมเพี้ยนพังน้ำเนี่ยก็จะน่าจะเป็นทางออกนึงเพื่อป้องกัน แก้ปัญหาน้ำท่วมนะครับแก้ปัญหาน้ำท่วมนะครับอันนี้ก็เป็นโจทย์หนึ่งความลักษณะต้องการน้ำไม่เหมือนกันนะครับก็คือ นาข้าวเนี่ยบางที่ก็ ไม่ต้องการน้ำเพราะว่าพอวันเนี่ยตักน้ำมาแล้วก็ท่วมเลยคือปัญหาแล้วก็แต่ว่าต้นปาล์มเนี่ยต้องการน้ำแต่เราจะทำเพื่อให้มันสมดุลกันโจทย์นี้นะแต่ว่าโจทย์ปัญหามันคือทำดีนะโซ่บุญนี้ก็พอจับประเด็นได้ ต้องข้ามประเด็นนะครับก็คือเรื่องของการออกแบบการจัดการน้ำนะครับทำปือแล้วก็ซ่องก็คือเรื่องของ ค่อยๆคือทำฝ้ายเนี่ยทำไหนเหมาะสมนะครับไม่ใช่ว่าปิดกล้องทีเดียวใช่ไหมแต่เป็นฝ้ายน้ำร้อนอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ดูแลปลาริมคลองนะครับเบิกช่องถนนเอเชียนะครับให้น้ำผ่านได้สะดวกหรือไม่ก็จะช่องนั้นก็ทางนึงก็เป็น ที่ขับรถด้วยนะครับแต่ว่าอีกส่วนหนึงที่สำคัญก็คือ เราควรจะมี ออกแบบระบบการจัดการน้ำของเราเองใช่ไหมครับตรงนี้การจัดการน้ำของเราเองก็ได้ลองจับประเด็นมานะครับส่วนหนึ่งที่ นาโซวาก็คือเรื่องของการ วางแผนนะครับวางแผน เราเนี่ยหลังจากนี้ก็คงจะลองดูว่าพื้นที่ไหนที่จะ เหมาะในการทำฝ้ายหรือใครที่ต้องการที่จะดูแลเรื่องของป่าปลูกต้นไม้เราก็พร้อมที่จะสนับสนุนหลังจากนี้แต่ว่าก็ค่อยๆทำค่อยๆเป็นไปเพราะว่า มันบางทีมันก็เป็นการเรียนรู้นะครับซึ่งก็เป็นการเรียนรู้ไปพร้อมกับการแก้ปัญหา การเรียนรู้เพื่อจะแก้ปัญหานะครับเพราะสุดท้ายเราจะสรุปบทเรียนว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยผลก็คือจะนำเสนอในเชิงนโยบายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับอันนี้คือบทบาทของโครงการนะครับ ส่วนอื่นมีประเด็นอะไรที่อยากจะเติม ใครที่ มาแล้วยังไม่ได้พูด
อบตหมู่หนึ่งอบตหมู่หนึ่ง
กับ
ครับครับครับ นั่น
เพื่อนสมาชิกเรียกร้องกับเชิญครับ ไปนั่งในเวทีแล้วก็เรียกว่าในเป็นกรรมการรุ่มน้ำแถวบ้านเราก็รุ่มน้ำภาคใต้ ตอนล่างนะครับแล้วก็มีประกาศ ภาคใต้ตอนล่างแล้วก็คือเข้าไปเพื่อนำเสนอนโยบาย ก็การบริหารจัดการน้ำนะครับบริหารจัดการน้ำหลังจากนั้นก็พอเป็นนโยบายก็จะมีงบประมาณลงมาในส่วนดี นโยบายที่ได้ตอบสนองเนาะ ก็ลงมาปฏิบัติการแต่ว่ากลุ่มผู้ใช้น้ำเนี่ยก็มี สิทธิที่จะ เข้าไปรับ เสนอโครงการ แล้วก็เสนอนโยบายเพื่อการบริหารจัดการน้ำของแต่ละพื้นที่ได้อันนี้ ก็นี่ประเด็นที่ ผมพูดถึง
ก็เกตอยู่เรื่อง ในกลุ่มผู้ใช้น้ำนี่เป็นตำบลเป็นหมู่บ้าน
ก็รวมตัวกันในตำบลเนี่ย
ในตำบลนะ
ในหมู่บ้านเนี่ยครับได้30 คนก็ไปจดแจ้งได้เลยเมื่อที่ตาประจาเนี่ย มีจดแจ้งเนี่ยการยังสนใจอยากมีจดแจ้งเพิ่มอีกนะครับเพราะว่าเมื่อกำนันพันเนี่ยแกก็เป็นจัดแจงเป็นผู้ใช้น้ำแล้วก็เข้าไปสู้เรื่องของกรรมการประตูน้ำ ที่กอราว พอเป็นประธานก็เป็นสามารถที่จะกำหนดเปิดปิดประตูน้ำตรงนี้นั่นแล้วก็ทำโครงการที่เกี่ยวกับน้ำในพื้นที่ ได้แล้วเป็นไง
ซึ่ง
ในกลุ่มผู้ใช้น้
จะตั้งเนี่ยเดี๋ยวซึ่งเราจะเจกับหน่วยงานเนี่ย
ำส่วนประธาน
ขึ้นมาตั้ง
ส่วนประธานก็จะต้องตัวแทน ของกลุ่มเราเนี่ยเข้าไปเลือกตั้ง กรรมการ รุ่มน้ำ ซึ่งพบว่าอันนี้ในอนาคตข้างหน้าเมื่อพอประกาศใช้พรบน้ำเต็มรูปแบบเนี่ยเราจำเป็นต้องจัดตั้งด้วยนะครับเพราะว่าเราจะได้มีปากมีเสียงมีสิทธิ์ในการกำหนดนโยบายน้ำนะครับอันนี้เราก็ กลุ่มผู้ชนะขอบคุณ พวกเราดีเหลือเกิน นะครับ ไม่ค่าเลยทั้งปีแม้แต่หน้าแรงก็ยังมีน้ำไหลนะครับมันเป็น ลองห้วยเล็กๆนี่ครับลองห้วยเล็กๆที่เมื่อก่อนไม่เคยไม่มีน้ำแต่ว่าตอนนี้ก็มีน้ำตลอดทั้งปีก็เป็นเรื่อง น่าสนใจมากว่า นะครับผมเคยไปช่วงที่หน้าแรงก่อนหน้านี้ก็มีน้ำแต่ว่าช่วงก่อนที่ทำแบบนี้ก็แห้งสนิทเลยนะครับ การนี่เป็นตัวอย่างเล็กๆที่เราสามารถจะทำได้ง่ายๆนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับที่เราจะเริ่มทำกันได้ หลังจากนี้ก็คงจะมีเวที ที่ นาโต้หรือว่าที่ไทยว่าพูดถึงเวทีที่จะคุยกัน ตั้ง ดีเวทนี่นะตั้ง นาหม้อบุญสร้างไอ้บนมุดอะไรพวกนี้นะลองดูว่าเราจะออกแบบพังนามหรือว่าจะกำหนดแผนของเราพันถึงต่อไปนะครับ ใครมีอะไรจะเชิญครับ
ครับขอบคุณ พี่น้องทุกคน เราพี่น้องไม่เดียวกันนะ ครับตามที่คุยเรียนได้เดียว
นี่กองทัพพม่ามานะแล้วก็ พื้นที่นี้ถ้าถอยหลังไปจากนั้นอีกนะครับถอยหลังไปจากนั้นอีกก็ถือว่า ถ้าเราไปดูถ้าไปคุยกับต้นป่าไม้นะ ถ้าเราไปดูคุยกับป่าไม้นะครับต้นน้ำข้อง ชาวอวดปากผานั่งเนี่ย ไม่ใช่ห้วยน้ำใสนะครับแต่มันคลองมาจากคลองต้นน้ำตรงนี้นะครับอันนี้ผมเพิ่งไปทราบจาก เจ้าหน้าที่ชลประทานที่ไปคุยกับวันที่8ที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าหน้าที่ชลประทานเราว่าถ้าเราไปคุยกับป่าไม้นะป่านักไม้จะบอกว่าพื้นที่ต้นน้ำของลุ่มน้ำปากพนังอยู่ที่ตรงนี้ที่จุฬาภรณ์แต่ว่าวันก่อนที่เราไปจัดเวทีที่ เทศบาลชะอวดนะครับก็มีครูชื่อครูปิวนะแกกล่าวว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับในอดีตนะ ในอดีตนะครับ ต้นน้ำของ คลองปากพนังนะไม่ใช่มาจากห้วยน้ำใสแต่มาจาก คลอง วังกงคลองตูนและมาคลองทายางเนี่ยเนื่องจากว่ามีหลักฐานชัดเจนว่า มีญาติแก บรรพบุรุษแกนะเป็นคนเก็บด่านภาษีนายภาษีอากรแล้วก็ด่านภาษีจะเก็บอยู่ที่บ้านตาจีนบ้านตาจีนตรง วังกลมนะครับ วังกลมบ้านตาจีนแล้วก็เรือจะขึ้นมา ร่อเก็บภาษีอยู่ที่บ้านตาจีนแล้วก็เรือจะลงขึ้นมาข้างบนนี้นะครับ
นั่นเป็นที่มาของตาข้ามเป็นไปได้
ใช่ ข้างบนนี้นะครับแต่ว่าในประวัติศาสตร์ของพราหมณ์นะครับตอนวันก่อนผมจัด เดินธรรมยาตราจากภูเขาจอมคอยไปถึงบางอ้อนนะห้วยน้ำไส้นะ พราหมณ์ก็ลาวา เมื่อก่อนนะ มีการค้าขายเมืองไทยเนี่ยก็มีการค้าขายกับต่างประเทศ มีค้าขายกับ จีนกับอินเดียนะครับโดยจีนเนี่ย ไม่อยากจะคบค้าสมาคมกับอินเดียชายไทยเนี่ยให้เป็นตัวกลางในการซื้อ ค้าขาย แล้วก็พอเมื่อ ซื้อของกันแล้วก็คนไทยเนี่ย ก็ค้นของระหว่าง ฝั่งตะวันตกฝั่งตะวันออกนะครับชายเรือผ่าน คลองท่าข้ามนะที่คนโอ้ท่าข้ามเนี่ยนั่นหมายความว่า พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจอย่างนี้โอกาสต่อไปเราคงจะได้พูดคุยกันหรือว่าใครจะมีเรื่องราวแลกเปลี่ยนทางประวัติศาสตร์ใครมีความรู้ก็สามารถแลกเปลี่ยนกันได้ตรงนี้นะครับในเชิงประวัติศาสตร์ ถ้ามีนะ ถ้าเราไม่มีก็เป็นการบ้านของผมไปอ่านต่อนะครับ แล้วก็ผมตอนนั้นก็ต้องชวนพี่น้องไปด้วยเพื่อจะได้นำเสนอความต้องการของตัวเองให้ชัดขึ้นนะครับ